สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามปกิณกะบายไอนะคะ วันนี้นะคะไอจะพาคุณผู้ชมทุกท่านมาตอนกิ่งต้นนีออนกันค่ะ ซึ่งกูรูประจำบ้านของเราก็คือคุณแม่คนเก่งของเรานี่เองนะคะ ซึ่งช่วงโควิดแบบนี้เราก็ไม่ได้เจอกันเลยค่ะ เราก็ต้องใช้เทคโนโลยีให้เกิดประโยชน์สูงสุดจริงไหมคะ ฉะนั้นเดี๋ยวเราไปโทรหาคุณแม่กันเลยดีกว่าค่ะ เพื่อไม่ให้เสียเวลานะคะ แม่หวัดดีค่ะ
เออสวัสดีลูก
เดี๋ยวให้แม่มาสอน ให้แม่สอนตอนกิ่งให้หน่อยนะคะ อยากได้ต้นนีออนเพิ่มอีกหนึ่งต้น
เออ
มันต้องมีอุปกรณ์อะไรบ้างนะคะแม่
เอา
หนึ่งขุยมะพร้าว
พร้าว เออคุยคุยมะพร้าวมาใส่ถุง ไป มันต้องอยู่ที่ว่าจะตอนกิ่งเล็กหรือกิ่งใหญ่
แม่เดี๋ยวแม่ดูนะ หนูเอากิ่งไหนได้ หนูเอากิ่งไหนได้ นี่นี่นี่ กิ่งนี้นี่ อันนี้ได้ไหมคะ เอากิ่งนี้
ก็ได้
หนูเอากิ่งนี้นะ
ได้ได้ได้
โอเคกิ่งนี้ผ่านนะคะ
เออได้
โอเคงั้นหนูเอากิ่งนี้ตอนนะคะ
เออ
โอเค แม่บอกว่าเอากิ่ง กิ่ง กิ่งแรกตอนได้เลย อุปกรณ์ก็จะมี
กิ่งเล็กก็ได้กิ่งใหญ่ก็ได้
อุปกรณ์เราก็จะมี มีดใช่ไหมแม่
เอออุปกรณ์การตอนกิ่งไม้
แล้วก็ขุยมะพร้าว หนึ่งมีด
หนึ่งเตรียมมีดบาง
สองขุยมะพร้าว
ที่ค่อนจะคมไว้
คม
สอง ตุ้ม มะพร้าว ที่ใส่ถุงแล้ว ถ้าตอนกิ่งใหญ่ก็ต้องตุ้มใหญ่หน่อย
อ้าว ใส่ถุงเหรอ
ตอนกิ่งเล็กก็ตุ้มเล็กหน่อย
ใส่ถุงเลย เอาใส่ถุงไว้เลยเหรอคะ
เอาใส่ถุงเลย
งั้นเราทำกิ่งก่อนได้ไหมคะ งั้นเราประมาณนี้นะคะ
ไม่ได้
ประมาณเท่าไหร่นะแม่
ไม่ได้
ประมาณนี้ได้ไหมคะ
ประมาณ
สองเซน
ประมาณ
ครึ่งนิ้ว
ครึ่งนิ้ว
ครึ่งนิ้ว แล้วก็ ลงแล้วนะคะ อันนี้เลยนะ ใช่ไหม
มองไม่เห็นตัวมันมัน
ใช่ไหม แม่เห็นหนูป่ะ
ไม่เห็นแล้ว
ฮ่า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  แม่ไม่เห็น
ไม่เห็นแล้ว
เห็นไหมคะ เห็นป้าเห็นยัง
อ่ะเออเห็นแล้ว นี่เห็นแล้ว
นี่ใช่ไหมแม่ อืม มีดก็ว่าเตรียมไว้คม คมมากเลยเนี่ย อันนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะ ทำหน้า ทำข้างบนข้างล่างเลยใช่ไหมคะแม่ เหมือนควันใช่ไหม เหมือนเราก็ควันให้รอบต้น
ใช่ เอา
ที่เราจะตอน
เอาไม้ จับกิ่งไม้แล้วก็เอามีดฟัน
แล้วก็ค่อยขูดลงมานะคะ
ไปรอบๆเออไปรอบๆกิ่งไปรอบๆกิ่ง
ขูดลงมา ค่ะ
ทั้งข้างล่างข้างบน
ข้างล่างข้างบน
ประมาณประมาณครึ่งเออประมาณครึ่งนิ้ว
อ่า พอเราได้ เราได้ไซส์แล้ว
แล้วขูด
อันนี้หนูครึ่งนิ้วปะเนี่ย
ขูด
หนูจะเลยครึ่งนิ้วหรือเปล่าหนู
ไม่เป็นไร
ไม่
เลยครึ่งนิ้วก็ได้
ค่ะ อันนี้ถูกต้องนะคะ
ก็ขูด เออถูก
เย้
แล้วก็ขูดค่อยๆขูดผิว
นี่สวยงาม
ขูดเอาเปลือกมันออก
ค่ะกำลังทำแม่ โอเค
เออ
นี่นะทำให้รอบเลยนะคะ
เอาเปลือกออก ทำให้รอบ
โอเค
แล้วขูดเมือกออก
ค่ะ
เอาผิวออกเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอาคมมีดขูดขูด สักนิดหน่อย ไม่ต้องขูดมากขูดเอากะว่าว่าถ้ามันมีเมือกก็คือให้เมือก ให้เมือกมันหมดแค่นั้น
ค่ะแม่ อ่า พอดีว่าอันนี้โชคดีมันไม่ค่อยมีเมือกอะแม่
นั่นแหละนั่นแหละก็ขูดนิดหน่อยขูด ขูดรอบๆไป
ค่ะ
พอขูดเมือกออกเสร็จแล้วก็ ผ่าตุ้ม ตามยาว
ค่ะ ไอ้ตุ้มแม่ก็คือกับไอ้มะพร้าว ขุยมะพร้าวใช่ไหมคะ
ใช่
โอเคแช่น้ำขุยมะพร้าวแช่น้ำไว้
กาบมะพร้าวนั่นแหละ
เพราะว่าเตรียมขุยขุยมะพร้าวแช่น้ำไว้แล้ว
ใช่
ก็เอาใส่ถุง เอาสุยใส่ถุงน้อยนี่เนาะ
นั่นแหละ
อันนี้นะคะ พอใส่ขุยมะพร้าวสับแช่น้ำแล้วก็
ใช่ แช่น้ำแล้วใส่ถุง
ผ่า ผ่าท้องเขาใช่ไหมคะ
ใช่ แล้วแหวกแหวกถุงออก เพราะว่าให้ประกบกิ่งไม้ได้
ค่ะ
แล้วก็เอาไปประกบกิ่งที่เรา คว้านไว้แล้ว หาเชือก หัวท้าย
โอ้ใช่ หาเชือกผูกหัวท้าย
ใช่ ผูก เอาตุ้มคว้านเอาเอาตุ้ม ไปแปะที่เราคว้านไว้เมื่อกี้เนี้ย
ค่ะ
ให้มิดให้มิด แปะให้มิดแล้วก็เชือกผูก
ค่ะแม่
ผูกหัวก่อนหรือท้ายก่อนก็แล้วแต่ผูกก่อน
ค่ะ ที่แม่บอกว่าให้ใช้ให้มัดตุ้มที่ขุยมะพร้าวนะคะ แช่น้ำไว้แล้วก็ใส่ถุง แล้วเราก็พอใส่ถุงเรียบร้อยแล้วเราก็มาผ่าท้องแล้วเราก็เอาด้านข้างเขาเนี่ยนะคะ ผ่าท้องด้านข้างเขาเนี่ยนะคะ มาประกบกับกิ่งที่เราแซะเปลือกเขาออกไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ แล้วยังไงต่อคะแม่นี้มัดเรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้วใช่ไหม เสร็จเสร็จแล้วก็เสร็จแล้ว
ก็เสร็จแล้วไง
อันนี้ก็คือเสร็จแล้วนะคะทุกคน
เออ
แล้วทีนี้เดี๋ยวเราก็คอยสังเกตเขาว่าเวลาเขาอะรากเขาจะรากฝอยค่ะเขาจะแตกออกมา เราก็จะเห็นสีขาวๆตามเนี่ยนะคะ ที่ขุยมะพร้าวเนี่ยค่ะ ที่อยู่ในห่อเนี่ยนะคะ ที่อยู่ในตุ้มเนี่ยค่ะ ว่าแบบว่าถ้ารากเดินดีเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ ก็คือว่าเราก็สามารถตัดตัดเขาไปปลูกได้เลยใช่ไหมคะแม่
ตัดเออตัดไปปลูกได้เลย
ถ้ารากเขาเดินดีเรียบร้อยแล้วก็ตัดเขาไปปลูกได้เลยใช่ไหมคะ
เออใช่
เราก็จะได้ต้นนีออนอีกหนึ่งต้นค่ะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการตอนกิ่งที่แบบง่ายๆ สามารถทำได้นอกจากต้นนีออนก็ยังทำต้นอื่นๆได้ด้วยนะคะ แม่งั้นเดี๋ยวหนูไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ หนูรักแม่นะ
สวัสดีจ้า